สวัสดีครับเล่าซีรีย์ย้อนเวลามาป่วนวัง EP 3 เรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังผมเล่าต่อกันได้เลยครับพระเอกก็ได้อธิบายวิธีถ่ายเลือดให้กับทุกคนฟังแต่เราคุณนางทุกคนก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยแม้กระทั่งฮองเต้ครับนี่มันวิชาอะไรกันแน่เนี่ยเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรกส่วนทางนางเอกก็ได้เข้าเฝ้าฮองเต้ยืนยันฐานะองค์หญิงนางเอกมอบป้ายหยกของแม่เธอให้กับฮองเต้ฮองเต้เห็นทั้งป้ายหยกและหน้าตาของนางเอกเหมือนกับโลหลานฮองเต้ก็รู้เลยว่านี่คือลูกสาวของเขาและยอมรับนางเอกเป็นลูกสาวแต่เราคุณนางบ่นไม่ยอมรับนี่มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเชื้อพระวงศ์ราชทายาทก็รับรองแทนนางเอกว่านางเอกเป็นพี่สาวของเขาถ้าหากว่าไม่ได้นางเอกถ่ายเลือดให้กับเขาเกรงว่าชีวิตนี้ของเขาคงตายไปแล้วเราคุณนางบ่นต้องการหยดเลือดนับญาติเพื่อพิสูจน์ว่านางเอกเป็นองค์หญิงหมอหลวงก็ได้จัดการเรื่องนี้ทำตามตำราเอาเลือดของฮองเต้และนางเอกมาหยดรวมกันแต่เลือดของพวกเขาทั้งสองคนไม่รวมกันก็แสดงว่านางเอกไม่ใช่ลูกของฮองเต้ก็ทำให้นางเอกร้องไห้ออกมาฮองเต้ก็โกรธมากๆที่มาล้อเล่นกับความรู้สึกของเขาโทษหลอกลวงเบื้องสูงตายสถานเดียวพระเอกเห็นว่าเรื่องนี้ท่าไม่ดีแล้วพระเอกก็ได้กล่าวกับหมอหลวงวิธีหยดเลือดนับญาติเป็นเรื่องไร้สาระตกยุคไปนานแล้วความสามารถของหมอหลวงได้แค่นี้เองเหรอแม่ทัพฉินก็ช่วยพระเอกโต้แย้งคุณนางบุญและหมอหลวงล้มหัวต่อว่าแม่ทัพฉินจนทำให้แม่ทัพฉินโรคเก่ากำเริบกระอักเลือดออกมาแล้วสลบไปลูกของแม่ทัพฉินก็อยู่ในท้องพระโรงนี้ด้วยโดยความที่พระเอกเป็นคนฉลาดมีไหวพริบพระเอกก็เลยถือโอกาสนี้แสดงให้ทุกคนดูเอาเลือดของแม่ทัพฉินและลูกชายของแม่ทัพฉินมาหยดรวมกันผลที่ได้ก็คือเลือดของพวกเขาทั้งสองคนพ่อลูกไม่รวมกันทางที่เป็นพ่อลูกกันแท้ๆก็ทำให้เราคุณนางในท้องพระโรงรวมถึงฮองเต้ต่างพากันตกใจตะลึงเป็นไปได้ยังไงพระเอกก็ได้ประกาศให้ทุกคนฟังวิธีหยดเลือดนับญาติพึ่งพาไม่ได้ตัวของเขาไม่ยอมรับเด็ดขาดหมอหลวงรักษาโรคของแม่ทัพชินไม่หายขาดทำได้แต่เพียงระงับอาการเท่านั้นพระเอกเห็นว่าโรคนี้ต้องถ่ายเลือดเท่านั้นถึงจะหายขาดพระเอกก็ได้ถ่ายเลือดให้กับแม่ทัพชินในท้องพระโรงให้เหล่าคุณนางทุกคนและฮ่องเต้ดูพระเอกก็ได้เอาเลือดของลูกชายแม่ทัพชินมาถ่ายเลือดให้กับแม่ทัพชินก็ทำให้แม่ทัพชินหายขาดจากโรคที่เขาเป็นอยู่แล้วฟื้นขึ้นมาก็ทำให้ฮ่องเต้ไม่พอใจความสามารถหมอหลวงเป็นถึงหมอหลวงแต่กลับไม่มีความสามารถเอาแต่ทำตามตำราไม่รู้จักพัฒนาตัวเองก็เลยสั่งให้ทหารจับหมอหลวงไปขังรอประหารเหล่าคุณนางบ่นก็ได้โต้แย้งกับฮองเต้ถึงแม้ว่าหมอหลวงจะทำผิดจริงแต่โทษไม่ถึงตายอีกอย่างสำนักหมอหลวงสนิทสนมกับลัทธิหยุนซานตงลัทธิหยุนซานตงกับเชื้อพระวงศ์จะขัดแย้งกันไม่ได้ลัทธิหยุนซานตงก็พวกนักปราชญ์และบัณฑิตนั่นแหละครับแต่ฮองเต้ก็ไม่สนใจลัทธิหยุนซานตงหน้าไหนทั้งนั้นพระเอกเห็นว่าฮองเต้สั่งประหารหมอหลวงง่ายๆอยู่วังนี้อันตรายเกินไปแล้วถ้าหากว่าตัวของเขาทำผิดพลาดแค่นิดเดียวเกรงว่าฮองเต้จะสั่งประหารเขาแน่ พระเอกก็จะหนีไปจากวังหลวงก็ได้มาอำลารัชทายาทและเฉิงชูมอแต่รัชทายาทกับเฉิงชูมอก็ลากพระเอกไปพบญาติพี่น้องตระกูลหยุนเห็นว่าพระเอกไม่ได้เจอญาติพี่น้องตระกูลหยุนมานานมากแล้วเหล่าผู้หญิงก็เฝ้ารอพระเอกอยู่หน้าจวนด้วยความดีใจเหล่าพระเอกก็กลับมาเหล่าผู้หญิงก็ได้บอกกับพระเอกเจ้าอย่าทำแบบพ่อของเจ้าเด็ดขาดนะที่ทำให้ฮ่องเต้โกรธจนบ้านแตกสลายขาดทุกคนในตระกูลหยุนก็ต่างพากันดีใจครับที่พวกเขาได้เจอพระเอกแต่พระเอกกลับไม่ดีใจเลยเพราะว่าพระเอกนั้นไม่รู้จักใครสักคนพระเอกก็ได้เอาลูกอมช็อกโกแลตให้กับลูกหลานตระกูลหยุนเซี่ยวหนานตระกูลหยุนมีนิสัยเหมือนกับพระเอกและยังเป็นคนฉลาดเหมือนกับพระเอกอีกด้วยเซี่ยวหนานเป็นเด็กกำพร้าไม่มีพ่อไม่มีแม่เฉิงชูมอเห็นเด็กกินลูกอมช็อกโกแลตอย่างอร่อยอร่อยก็ได้ขอพระเอกกินมั่งลูกหลานตระกูลหยุนทุกคนที่จากบ้านเกิดไปนานถ้าหากว่าได้กลับมาตระกูลหยุนก็ต้องมาไหว้บรรพบุรุษของตัวเองมันเป็นกฎของตระกูลหยุนเหล่าผู้หญิงก็ได้เล่าเรื่องราวเพศภัยที่เกิดขึ้นกับตระกูลหยุนให้กับพระเอกฟังหยุนเทียนพ่อของหยุนเยียถูกใส่ร้ายจนทำให้ถึงแก่ชีวิตส่วนแม่ของหยุนเยียอุ้มหยุนเยียที่เกิดมาได้ไม่กี่เดือนและหกระเหินเล่ร่อนหนีไปที่ชายแดนอย่างยากลำบากทันยาเหล่าผู้หญิงก็ดีใจที่พระเอกยังมีชีวิตอยู่พระเอกเป็นผู้ชายที่สืบทอดตระกูลหยุนเพียงแค่คนเดียวที่ยังมีชีวิตรอดตอนนี้พระเอกกลายเป็นผู้สืบทอดตระกูลหยุนเป็นผู้นำตระกูลหยุนแล้วนะครับพระเอกถึงกับไม่อยากเชื่อนี่เราข้ามเวลามาเป็นบรรพบุรุษของตัวเองเหรอเนี่ยถ้าหากว่าโลกนี้ไม่มีหยุนเยี่ยอนาคตก็ไม่มีเรานะสิแต่พระเอกก็ตัดสินใจแล้วนะครับว่าตัวของเขาจะกลับไปที่ตัวเองจากมาพระเอกก็ได้ไปที่สุสานหยุนเยี่ยที่ชายแดนเฉิงชูมอก็ตามพระเอกไปด้วยส่วนทางฮองเตก็รู้สึกผิดกับแม่ของนางเอกที่ดูแลปกป้องแม่ของนางเอกไม่ดีในฐานะสามีและพ่อฮองเตจะชดเชยทุกอย่างให้กับนางเอกในฐานะพ่อให้นางเอกอยู่ดีกินดีตามใจนางเอกนางเอกก็อยากรู้ว่าแม่ของนางตายได้ยังไงจากปากของฮองเตฮองเตได้บอกกับลูกสาวของตัวเองตอนนั้นลั่วหลานมาเพื่อช่วยข้าข้าเป็นคนทำให้นางตายนางเอกก็ได้คุกเข่าบอกพ่อของนางที่นางมาครั้งนี้นางไม่ได้ต้องการอะไรแค่อยากทวงความยุติธรรมให้กับแม่ของนางเท่านั้นฮองเตก็รับปากนางเอกอำมาตย์เว่ยก็ได้มาขอร้องฮองเตประหารหมอหลวงไม่ได้เด็ดขาดลัทธิหยวนซานตงหลายตระกูลใหญ่มีอำนาจเหลือล้นชื่อเสียงเลื่องลือพวกเขาสาบานว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองอำมาตย์เว่ยกลัวว่าเชื้อพระวงศ์จะแตกหักกับลัทธิหยวนซานตงหรือว่าแตกหักกับนักปราชญ์จะทำให้ชาวบ้านประณามฮองเตได้บัลลังก์ของฮองเต้ก็จะสั่นคลอนถ้าหากไม่มีนักปราชญ์สนับสนุนอำมาตย์เว่ยและราชโคก็ยังเป็นลูกศิษย์ของนักปราชญ์เลยนะครับแต่ฮองเต้ก็ไม่สนใจลัทธิหยวนซานตงและนักปราชญ์หน้าไหนทั้งนั้น คนที่ปกครองแผ่นดินก็คือฮองเต้ฮองเต้ก็ได้ต่อว่าอำมาตย์เว่ยข้าเป็นถึงฮองเต้ต้องรู้จักแยกแยะเจ้าเป็นขุนนางต้องแบ่งเบาภาระฮองเต้คนผู้นี้ข้าประหารแน่แล้วสั่งให้อำมาตย์เว่ยไปจัดการลัทธิหยุนซานตงส่วนทางนางเอกและราชทายาทก็คิดถึงพระเอกคงไม่ได้กินของอร่อยๆฝีมือของพระเอกแล้วสินะราชทายาทก็ได้เอาของขวัญเล็กๆน้อยๆมาตอบแทนพระเอกที่พระเอกช่วยชีวิตเขาเอาไว้แต่ราชทายาทก็ไม่เจอพระเอกเล่าหูหยินบอกราชทายาทว่าพระเอกกับเฉิงชูมอออกไปข้างนอกหลายวันแล้วยังไม่กลับมาเลยส่วนทางพระเอกกับเฉิงชูมอก็ได้มาถึงป้ายหลุมศพของหยุนเย่แต่ชื่อหยุนเย่บนป้ายหินกลับไม่มีอีกแล้วนะครับมันหายไปแล้วกลายเป็นป้ายหินที่ว่างเปล่าพระเอกก็ได้ขุดศพของหยุนเย่เพื่อจะทะลุมิติกลับไปในโลกของตัวเองที่จากมาแล้วพระเอกก็เป็นลมแดดไปเฉิงชูมอก็ได้พาพระเอกกลับมาจวนตระกูลหยุนพระเอกก็ได้รู้ว่าตัวของเขาเป็นหยุนเย่แล้วใครกันแน่นะที่เป็นเจ้าของสุสานนั้นแต่พระเอกก็ยังไม่อยากคิดมากตอนนี้คิดมากไปก็ปวดหัวพระเอกก็ได้มาปลูกมันฝรั่งแล้วฝากให้เหล่าผู้หญิงดูแลมันรดน้ำมันทุกวันวันเช้าถัดมาวันนี้เป็นวันที่ฮองเต้ประทานรางวัลให้กับทุกคนที่มีความดีความชอบในสนามรบหนึ่งในนั้นก็มีพระเอกด้วยนะครับเฉิงชูมอก็ได้มาปลุกพระเอกแต่งตัวไปท้องพระโรงให้สง่าผ่าเผยพระเอกก็ไม่พอใจที่มาขัดเวลานอนของเขาพระเอกก็ได้ถอดเสื้อผ้าแบบสง่าผ่าเผยให้ดูซะเลยฮองเต้แต่งตั้งพระเอกเป็นขุนนางหนานเทียนเซียนหนานหรือเรียกว่าหยุนเซียนหนานและมอบที่ดินผ้าไหมและเสบียงอาหารให้กับพระเอกมากมายแต่พระเอกคิดว่าของพวกนี้ไม่มีค่าเลยสักนิดนึงทำเงินจะได้สักกี่บาทกันเชียวเฉิงชูมอก็ดีใจด้วยกับพระเอกครับที่ได้ของรางวัลมากมายพระเอกบอกเฉิงชูมอก็แค่ผ้าไหมกับเสบียงเนี่ยนะขายได้เท่าไหร่กันเชียวเล่นเอาซะเฉิงชูมอสตันไปพักหนึ่งกันเลยทีเดียวครับแล้วตอบพระเอกไปว่ามันรายได้ค่าทั้งปีเลยนะพระเอกก็ร้องฮะทำไมต้าถังจนจังแล้วนางเอกก็ได้มาเข้าเฝ้าในท้องพระโรงพระเอกเห็นนางเอกแต่งตัวเหมือนกับรูปปั้นกลไกตอนที่ตัวของเขาทะลุมิติย้อนเวลามาในราชวงศ์ถังเลยพระเอกก็ได้เข้าใจว่ารูปปั้นนั้นสุสานนั้นเป็นขององค์หญิงหลีอันหลานก็แสดงว่าตัวของเขาข้ามมิติมาจากสุสานองค์หญิงหลีอันหลานถ้าหากว่านางเอกได้เป็นองค์หญิงตัวของเขาก็จะมีความหวังได้กลับบ้านแล้วฮองเต้แต่งตั้งนางเอกเป็นองค์หญิงอันหยางและมอบตำหนักองค์หญิงให้กับนางเอกแต่นางเอกไม่ขอรับราชโองการนางเอกต้องการให้ฮองเต้แต่งตั้งแม่ของนางให้เป็นฮองเฮาองค์กรขุนนางมากมายก็ต่างคัดค้านฮองเต้ฮองเฮาแม่ของแผ่นดินมีแค่คนเดียวเท่านั้นตอนนี้ฮองเฮาก็ยังมีชีวิตอยู่เหล่าขุนนางบุญก็ร่วมมือร่วมใจคัดค้านให้ฮองเต้เลื่อนการแต่งตั้งนางเอกเป็นองค์หญิงไปก่อนแต่ฮองเต้ก็ไม่เลื่อนฮองเต้แต่งตั้งนางเอกไปแล้วพระเอกก็ได้มีปากเสียงโต้แย้งกับเหล่าขุนนางบุญเรื่องนางเอกเหล่าขุนนางบุญก็ร้องเรียนให้ฮองเต้ประหารพระเอกข้อหาลบหลู่ท้องพระโรงราชทายาทก็ช่วยพระเอกพูดขอร้องฮองเต้พ่อของเขา ฮองเต้ก็เลยลงโทษพระเอกหักรางวัลที่ได้ครึ่งหนึ่งเราไปรับโทษโบย20 ทีอ่องเว่ยหลีไทเป็นคนคุมแล้วฮองเต้ก็สั่งเลิกประชุมยังไม่ทันโบยเลยนะครับพระเอกก็ร้องโอดโอยเจ็บปวดออกมาซะแล้วพอจะโบยจริงๆเท่านั้นแหละพระเอกก็ปวดขี้กระทันหันขอไปขี้ทำใจก่อนแป๊บหนึ่งราชทายาทก็ได้เอาหมอนรองตูดมาให้กับพระเอกที่ห้องน้ำเวลาโบยจะได้ไม่ต้องเจ็บตูดแล้วร้องเสียงดังๆให้ดูเหมือนเจ็บตูดด้วยล่ะส่วนทางนางเอกก็คงยังนั่งอยู่ในท้องพระโรงไม่ไปไหนเลยนะครับราชทายาทก็เกลี้ยกล่อมนางเอกก็แล้วขันทีเกลี้ยกล่อมนางเอกก็แล้วนางเอกก็ยังไม่ไปไหนพวกเขาทั้งสองคนคุยกันถึงเรื่องพระเอกฮองเตยอมรับว่าพระเอกเป็นคนฉลาดแต่พระเอกเป็นคนดื้อรั้นชอบก่อเรื่องไปหน่อยถ้าหากว่าฮองเตควบคุมพระเอกไม่ได้หรือว่าพระเอกไม่ได้สร้างผลงานประโยชน์ให้กับแคว้นต้าถังฮองเตก็จะฆ่าพระเอกทิ้งส่วนเรื่องแต่งตั้งแม่ของนางเอกเป็นฮองเฮาฮองเตจะไม่แต่งตั้งเด็ดขาดในสายตาของฮองเตนั้นมีแค่ฮองเฮาคนนี้องค์เดียวเท่านั้นครับส่วนแม่ของนางเอกและนางเอกเนี่ยฮองเต้แค่รู้สึกติดค้างสองแม่ลูกนี้มากเกินไปก็เท่านั้นฮองเต้ก็ไม่คิดเลยว่านางเอกจะเป็นคนดื้อรั้นมากฮองเฮาก็มาช่วยเกลี้ยกล่อมนางเอกอีกแรงด้วยแทนที่จะมานั่งร้องไห้เสียใจร้องขอฐานะให้กับแม่ที่ตายจากไปสู้ทำให้เราคุณนางยอมรับฐานะองค์หญิงก่อนแล้วค่อยพิสูจน์ในฐานะองค์หญิงทำให้เราคุณนางยอมรับลั่วหลานเป็นฮองเฮาไม่ว่าฮองเฮาจะสั่งสอนอะไรนางเอกนางเอกเนี่ยก็เถียงแทบทุกคำเลยนะครับฮองเฮายังบอกนางเอกอีกว่าข้าจะปฏิบัติกับเจ้าเหมือนลูกแท้ๆทำหน้าที่ทั้งหมดแทนแม่ของเจ้าแต่นางเอกก็ไม่ต้องการแม่ของนางมีแค่คนเดียวเท่านั้นฮองเฮาก็ได้บอกนางเอกอีกว่าตอนนี้เจ้าเป็นองค์หญิงแล้วทำตัวให้สมกับเป็นองค์หญิงเราให้นางเอกกลับจวนองค์หญิงไปถ้าหากว่านางเอกยังไม่ยอมกลับจวนอีกแล้วก็ฮองเฮาจะให้องครักษ์วังหลวงมาลากนางเอกกลับจวนนางเอกก็เลยยอมกลับจวนองค์หญิงพระเอกอยากให้นางเอกยอมรับฐานะองค์หญิงดีๆมันเท่ออกจะตายอย่าวู่วามแบบวันนี้อีกพระเอกเป็นห่วงนางเอกและอยากให้นางเอกเป็นองค์หญิงกับเพื่อตัวของเขาจะได้มีโอกาสกลับไปในโลกของตัวเองที่จากมานางเอกไม่อยากให้พระเอกมาเสียเรื่องของนางนางเอกกลัวว่าพระเอกจะพัวพันไปด้วยแต่พระเอกก็ไม่สนใจในเมื่อเสี่ยงแล้วก็ต้องเสี่ยงให้ถึงที่สุด